ช่อง สาม ร่วมกับเซิร์ช ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอสเซนต์ เสนอ แฟนคลับช่อง สาม
ช่วงตีตั๋วทัวร์กอง
วันนี้ขอพาทุกคนมาเพลิดเพลินกับการดูภาพยนตร์กันค่ะ กับกิจกรรม ร้อยหก กลางแปลง งานนี้ชวนคุณผู้ฟังจากวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ท่าน มาร่วมชมภาพยนตร์รอบพิเศษอย่างเรื่องละติจูดที่ หก แต่วันนี้ไม่ได้มาดูหนังอย่างเดียวนะจ๊ะ เพราะว่ายังได้มากระทบไหล่กับนักแสดงจากทางช่อง สาม อย่างแพทริกนิพัฒน์และนนท์ภูดิตกันด้วยล่ะค่ะ
โดยส่วนตัวนะครับนนท์อ่านับถือศาสนาอิสลามเป็นชาวมุสลิมอย่างนี้นะครับ
ครับ
ก็มีความรู้สึกว่าซาบซึ้งใจมากเลย พี่แพทล่ะครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
เอ่อจริงๆแล้วมุมมองมุมมองเรื่องนี้เขาจะผ่านผ่านสายตาของพระเอกนะครับสื่อให้เห็นว่าจริงๆแล้วคนไทยเรานะครับไม่ว่าจะเป็นไทยไทยมุสลิมหรือว่าไทยพุทธนะครับเราก็สามารถอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
ครับ
และที่พิเศษที่สุดก็คือได้รับเกียรติจากทีมนักแสดงนำจากภาพยนตร์เรื่องละติจูดที่ หก อย่างหนุ่มปีเตอร์คอป โบลิ่งปริศนา เมานัชชา พีมพาคิน มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กันด้วยล่ะค่ะ ส่วนใครที่พลาดกิจกรรม ร้อยหก กลางแปลงในครั้งนี้นะคะ ก็ไม่ต้องเสียใจเพราะว่าทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ เขายังมีกิจกรรมดีๆอีกมากมาย ว่าแต่ครั้งหน้าจะเป็นกิจกรรมอะไรนั้น ต้องคอยติดตามชมกันให้ดีค่ะ
ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอสเซนต์